ตอนนั้นผมเพิ่งย้ายเข้าหอพักใกล้มหาวิทยาลัย เป็นหอเก่าๆที่อยู่ในซอยลึกเงียบและราคาถูกกว่าที่อื่น ห้องที่ผมได้คือห้องเลขที่ 406 พี่ที่ดูแลหอบอกว่า โชคดีมากเลยนะห้องนี้ว่างพอดี แต่ตอนที่เขาพูดสายตากลับไม่มองผม คืนแรกผมยังไม่ได้เอาของเข้าไปมากแค่ที่นอนหมอนและโน้ตบุ๊ก แต่ตอนดึกๆผมตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงคนเดิน เสียงฝีเท้าดังจากในห้องน้ำ ผมแน่ใจว่าอยู่คนเดียว ผมลุกไปดูเปิดประตูห้องน้ำไม่มีใคร แต่สิ่งที่ผมเห็นคือกระจกเต็มไปด้วยไอน้ำ ทั้งที่ผมยังไม่ได้อาบน้ำและไม่ได้เปิดน้ำเลยแม้แต่นิด ผมเริ่มกลัวแต่ก็พยายามคิดว่าอาจเป็นเรื่องบังเอิญ แต่คืนนั้นเอง ผมนอนพลิกไปพลิกมาจนหลับไปตอนเกือบตี 3แล้วผมก็ฝัน ฝันว่านอนอยู่ในห้อง แล้วมีเสียงคนกระซิบข้างหู เสียงผู้หญิงเบาๆบอกว่า อย่าอยู่ห้องนี้เลย เขาจะไม่ให้ออก ผมสะดุ้งตื่นทันทีใจเต้นแรงเหงื่อออกเต็มตัว ผมหยิบโทรศัพท์มาดูเวลา ตี 3.13 นาที และที่หน้าจอมันมีข้อความ ห้องนี้ไม่ว่าง ผมช็อกเพราะไม่ได้มีใครส่งข้อความมา ไม่มีแจ้งเตือน แต่มีข้อความนั้นอยู่กลางหน้าจอเหมือนถูกเขียนไว้เอง ผมอยู่แค่คืนนั้น และวันรุ่งขึ้นก็ย้ายออกทันที ก่อนกลับผมถามพี่รปภ.ที่หอ ว่าห้อง 406 มีอะไรหรือเปล่า เขานิ่งไปครู่หนึ่งแล้วพูดเบาๆ ว่า เด็กปีหนึ่งเคยผูกคอตายในห้องนั้นเมื่อ2 ปีก่อน แล้วก็มองหน้าผมแล้วพูดว่า คุณเป็นคนที่6แล้วนะที่ย้ายออกหลังจากแค่คืนเดียว